เรา บังเอิญนะคะ ได้เก็บภาพ อีกแล้วกับรถรุ่นบิ๊กจัมโบ้นะคะ ของอู่อนันต์การช่าง ขนแบบว่า ไม่เกรงใจช่วงล่างเลยนะคะ 9 ตันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ขนอยู่ที่ 9 ตันนะคะ กำลังจะ ขับ ไปที่โรงแป้งนะคะ
อันนี้ช่วงขึ้นเนิน
ตอนนี้รถก็กำลังจะอยู่ในช่วงขึ้นเนินหน่อยๆนะคะ นี่ ไปได้แบบสบายๆเลยนะคะ รถเกษตรไทยแลนด์ผลิตโดยฝีมือคนไทยใช้งานเกินคุ้ม ลดต้นทุนในการขนส่งนะคะ นี่โอ้ดูขับไปแบบว่าสบายมากเลยนะคะ โอ้ตามเก็บภาพโอ้ต้องบอกว่า ช่วงล่างเกินร้อยจริงๆนะคะ กับรถของอู่อนันต์การช่างนะคะ ยังไงฝากติดตามชมอีกหนึ่งผลงานนะคะ ภาพการใช้งานจริงขนจริงนะคะ บิ๊กจัมโบ้นะคะ กับรุ่นนี้